เอา นี่ครับ เป็นมหาเจดีย์วัด วัดป่าบ้านตาล
วัดใหม่
วัดใหม่บ้านตาลนะครับนะฮะหลวงปู่คำบ่อหลวงปู่คำบ่อท่าน พำนักอยู่ที่นี่นะท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ โอ้เนี่ยเป็นผมเรียกว่าเป็น มหาเจดีย์ก็ได้เนาะเพราะว่าดูแล้ว นะก็ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ ใช้สีขาวนะครับเจดีย์นี่ก็เป็นทรงระฆัง เป็นทรงระฆังคว่ำนะครับเห็นไหมถ้าสังเกตได้ดีนะครับจะเป็นทรงระฆังคว่ำนะฮะ เออมาเอาความรู้เรื่องเจดีย์หน่อยนะครับรอยหยัก ผมไม่แน่ใจว่าหยักอยู่ กี่ชั้นกี่ชิ้น นะครับแต่ว่าการสร้างเจดีย์เนี่ยจะมีคติความเชื่ออยู่นะครับที่เห็นเป็นเส้นๆลอนๆอยู่ในช่วงของส่วนแหลมของเจดีย์น่ะเขาเรียกป้องไฉน นะฮะ ป้องไฉนนี่ตอนนี้อยู่กลางแจ้งผมเลยนับไม่ได้ว่าจะมีเก้าอันเจ็ด ชั้น หรือจะมีอะไร นะครับแต่บอกได้เลยครับล้วนแล้วแต่แฝงพวกคตินิยมเอาไว้ทั้งนั้นเลยว่าจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ทำกันอย่างนั้นนะฮะพอดีผมยังไม่มีข้อมูลของ เจดีย์ ของวัดใหม่บ้านตาลนะครับก็เลยบอกไม่ได้แต่ว่า รูปทรงก็มีความเป็นโมเดิร์นนะทันยุคทันสมัย หน่อยๆนะครับนะฮะหน้าตรงหน้าต่างนี่ดูแล้ว เป็นกระจกนะนะเอา ศิลปะร่วมสมัยเข้ามาใช้นะครับแต่ยังไงเจดีย์ก็ยังเป็นทรงระฆังคว่ำอยู่ดีครับ